ที่โรงเรียนนานาชาติ ทีซี และโรงเรียนเตรียมนานาชาติภู่ขจร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมการสืบสานวัฒนธรรมตำนานไทยจีน โดยมีนางกาญจนี รุจนเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมคณะผู้บริหาร นักเรียนและผู้ปกครอง เข้าร่วมในกิจกรรม โดยมีนางสุวนิช ภู่ขจร ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสกลวรรณ ภู่ขจร ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน พร้อมคณะกรรมการจัดงานให้การต้อนรับ ซึ่งนางสาวสกลวรรณ ภู่ขจร ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเตรียมนานาชาติภู่ขจร กล่าวว่าคณะผู้บริหารโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรม งานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน สืบสานวัฒนธรรมไทยจีน อันเนื่องมาจากโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอน 3 ภาษา คือภาษาไทย อังกฤษ และจีน กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ซึ่งนอกจากการเรียนการใช้ทักษะทางภาษาจีน ภาษาอังกฤษ โรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้รู้ถึงวัฒนธรรมของชาติ และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของวันตรุษจีน และมุ่งเน้นให้มีการใช้ทักษะสื่อสารภาษาจีนได้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งเป็นการเปิดโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้ปกครองและโรงเรียน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมแขกผู้มีเกียรติ ร่วมกันลั่นกลองเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดกิจกรรมงานตรุษจีน และร่วมพิธีไหว้เจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคล และพิธีมอบทุนการศึกษา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม พร้อมกับการแสดงของเด็กนักเรียนในโรงเรียนที่สุดอลังการ สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานและผู้ปกครองเป็นอย่างมาก